มีนางแบบสาวคนหนึ่งต้องไปร้องให้ทนายตั้มเนี่ยพาไปแจ้งความหน่อยเธอบอกว่าโดนพี่เขยเอาอาวุธเนี่ยเป็นปืนข่มขู่เพื่อจะข่มขืนฮะแล้วทำสำเร็จมาแล้วหลายครั้งนะครับจนในที่สุดเนี่ยเธอเป็นโรคซึมเศร้าซ้ำร้ายคือพอบอกพี่สาวไปพี่สาวกลับไม่เชื่อว่าผัวตัวเองจะก่อเหตุแบบนี้ครับ ไปพร้อมกับทนายตั้มเลยนะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดฮะเลขานุธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนพา
อุ๊ยไม่ไม่เจอนานแล้วนะ
เออช่วงช่วงหายไปพักหนึ่ง
เออหายไปพร้อมเฮียชูเลยอะ
<laughs> แต่ว่ากลับออกมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ผู้เสียหายวัย ยี่สิบเก้า ปีอาชีพเนี่ยเป็นนางแบบสาวนะครับไปแจ้งความที่สภ.บ้านแพ้วสมุทรสาครฮะให้ดำเนินคดีกับใครพี่เขยดำเนินคดีกับพี่เขยเพราะว่ามาก่อเหตุข่มขืนบังคับใจเธอนะครับใช้อาวุธปืนบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยไอ้คลิปที่ถ่ายไว้โดนแบล็กเมย์แน่นอนจะเอาคลิปไปปล่อยในโลกออนไลน์นะครับคุณผู้ชมผู้เสียหายบอกว่าโดนกระทำตั้งแต่ช่วงตุลาจนถึงธันวาคมปีที่แล้วทั้งหมดสามครั้งด้วยกันจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเธอมีอาการป่วยซึมเศร้าถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายหนีปัญหาแต่ตัดใจที่อ่ะไม่ตายดีกว่ามาขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มเพราะทนพฤติกรรมที่โดนบังคับเนี่ยไม่ไหวแล้วพอเล่าให้ทางบ้านฟังโดยเฉพาะพี่สาวนะครับคุณผู้ชมที่เป็นภรรยาของพี่เขยคนนี้เฮ้ยพี่สาวไม่เชื่อไม่เชื่อว่าผัวตัวเองจะมาข่มขืนน้องสาวแบบนี้ผู้เสียหายบอกเลยว่าไม่แจ้งความตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะกลัวแล้วก็กลัวว่าคือหนึ่งกลัวตัวเองเนี่ยจะเป็นอันตรายแล้วก็กลัวว่าไอ้คลิปที่โดนถ่ายเนี่ยจะโดนเอาไปเผยแพร่ด้วยและอีกเรื่องก็คือกลัวจะไม่มีใครเนี่ยให้ค่าเลี้ยงดูแม่เหมือนกับว่าทางครอบครัวฝั่งพี่สาวอะเป็นคนให้ค่าเลี้ยงดูคุณแม่ถ้าเกิดมีเรื่องมีราวขึ้นมาเฮ้ยเขาไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูแล้วแม่ต้องกลับไปลำบากไปทำงานอีกจะทำยังไงก็เลยเก็บทนความเจ็บปวดเอาไว้แต่พอทำโดนกระทำบ่อยๆภาวะซึมเศร้าที่เป็นอยู่เดิมแล้วเนี่ยนะฮะมันกำเริบขึ้นจนทำให้อยากจะฆ่าตัวตายเก็บกดอยู่คนเดียวบอกใครไม่ได้แล้วพอเล่าให้ฟังกลายเป็นว่ากลัวว่าปัญหานี้จะทำให้ครอบครัวเนี่ยลำบากไปด้วยก็เลยสุดท้ายแล้วเก็บเอาไม่อยู่หมดความอดทนนะครับคุณผู้ชมเล่าให้ทนายตั้มฟังเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอความยุติธรรมท้ายที่สุดเนี่ยทนายตั้มก็เลยพานางแบบสาวคนนี้มาร้องทุกข์ที่สภ.บ้านแพ้วซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะทำให้หลุดพ้นจากการที่ถูกพี่เขย
ค่ะ
บังคับขืนใจสักทีฟังจากผู้เสียหายครับ
ครั้งแรกที่หนูเลือกที่จะไม่แจ้งความไม่ไม่บอกใครเลยเพราะว่า กลัวเพราะเราคิดเยอะคิดคิดแบบว่า เฮ้ยถ้าบอกไปเนี่ย หลานๆที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยจะมองเรายังไง ถ้าเราไปแจ้งจับพ่อเขาถ้าไม่มีเขาพ่อแม่หนูก็ต้องทำงานหนักกว่าเดิม เพื่อมาเลี้ยงน้องๆตรงนี้หนูก็ต้องจมอยู่ตรงนี้คนเดียวความรู้สึกตรงนี้คนเดียวที่แบบว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยก็จะมาขู่หนูเมื่อไหร่ก็ได้ ลาก พาไปที่โรงแรมอะค่ะแล้วก็มีปืน ข่มขู่
ใช้ปืนคือจ่อปืนอย่างเงี้ยครับหรือว่าไง
ก็ ใช้ปืนขู่อะแบบว่าเขามีปืนอะแล้วหนูก็ตัวเล็กกว่าเขาด้วยทำให้หนูไม่อยากอยู่บ้านเลย แล้วก็แต่ว่าหนูก็ต้องอยู่เพราะลูกหนูอยู่นั่น หนูก็คิดถึงลูก
ก็คิดว่าจะไม่ทนต่อไปเพราะถ้าทนแบบนี้ไม่รู้ต้องเจอเรื่องเดิมๆอีกกี่ครั้งกี่หนก็เลยตัดสินใจไปร้องเรียนกับทนายตั้มทนายตั้มก็เลยพามาแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านแพ้วครับ
ไม่ค่อยเห็นหน้านานแล้วนะ
ไม่เห็นนานแล้ว
เออ
เออ
จริง
ออกมาก็เป็นคดีที่สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ